การนำเสนอผลงานการส่งเสริมทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรมตามแนวทางสเต็มศึกษาผ่านกระบวนการ PDCA+BCW โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา อำเภอบัวเชษฐ์ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีคณะผู้บริหาร ห้า คน ครู หนึ่งร้อยสิบสอง คน นักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ คน การดำเนินการเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีของสถานศึกษา การบริหารจัดการเรียนรู้ด้านหลักสูตรสถานศึกษา มีการทบทวนและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การเปิดหลักสูตรห้องเรียนพิเศษ สเต็ม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม หลักสูตรห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก รวมทั้งจัดทำรายวิชาเพิ่มเติม ที่มุ่งส่งเสริมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ในทุกระดับชั้น เช่น วิชาวิทยาศาสตร์กับความงาม วิชาอิเล็กทรอนิกส์ ของเล่นเชิงวิทยาศาสตร์ โครงงานสเต็มกิจกรรมชุมนุมสเต็มศึกษากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรม เอ แมท หรรษากับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อปรับปรุงพัฒนา การบริหารจัดการเรียนรู้ด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ผ่านการพัฒนาตนเองตามความสนใจ การศึกษาดูงาน รวมทั้งการศึกษาชั้นเรียน Lesson Study ซึ่งครูผู้สอนมีการสร้างทีม พี แอล ซี ตามบริบท เช่น สอนวิชาวิทยาศาสตร์ในระดับชั้นเดียวกันหรือช่วงชั้นเดียวกันเป็นต้น การบริหารจัดการเรียนรู้ด้านการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สื่อ และแหล่งเรียนรู้ โดยการสนับสนุนงบประมาณในการจัดกิจกรรม เช่น กิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมส่งเสริมสเต็มศึกษา และการสร้างนวัตกรรม กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่มาตรฐานสากล โครงการเสริมสร้างเจตคติ เปิดมิติแห่งการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เป็นต้น รวมทั้งการสนับสนุนงบประมาณ การสนับสนุนเครือข่ายอินเทอร์เน็ต แหล่งเรียนรู้ ครอบคลุมอาคารเรียนทุกอาคาร มีแหล่งเรียนรู้ที่ทันสมัยสำหรับการปฏิบัติจริง การบริหารจัดการเรียนรู้ด้านการส่งเสริมการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ สสวท ร่วมกับเครือข่าย เช่น สสวท โรงเรียนในเครือข่ายโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ ปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนบ้านคนา โรงเรียนสวายวิทยาคาร เป็นต้น โดยการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ได้แก่ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมพัฒนาศักยภาพครู กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศ กิจกรรมค่ายวิทยาศาสตร์ เป็นต้น แนวปฏิบัติที่ดี Good Practice ความสำคัญและความเป็นมา โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา ได้ดำเนินการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่เป็นเพียงการจัดการศึกษาเพียงเฉพาะกลุ่ม เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรมทั้งระบบ โรงเรียนจึงได้สำรวจความต้องการของนักเรียน ผู้ปกครอง และนำผลที่ได้จากการสำรวจมาปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตร ให้ตรงกับความต้องการ และเท่าทันยุคการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ครูผู้สอนออกแบบการจัดกิจกรรม ผ่านการบูรณาการสี่สาขาได้แก่ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และการออกแบบวิศวกรรม ผ่านการสร้างสรรค์นวัตกรรมการแก้ปัญหา รวมทั้งการวิเคราะห์ สังเคราะห์ และการประเมินค่า โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา จึงขับเคลื่อนให้ครูผู้สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเพื่อพัฒนาวิชาชีพครูให้เป็นครูมืออาชีพ เป้าประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม โดยการจัดการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา สอง เพื่อสร้างความเข้มแข็งและการมีส่วนร่วมในการทำงานตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ plus บี ซี ดับเบิลยู โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา กลยุทธ์และการดำเนินการพัฒนาแนวปฏิบัติที่ดี กรอบแนวคิดในการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ plus บี ซี ดับเบิลยู ประกอบด้วย B Brainstorm หมายถึงการระดมความคิดเพื่อวางแผนการปฏิบัติงาน C Cooperate หมายถึงการร่วมมือปฏิบัติงานที่ได้วางแผนไว้ W Wrap up หมายถึงการตรวจสอบสะท้อนผลในการปฏิบัติการเพื่อให้ได้ข้อสรุปแต่ละขั้นด้วยกระบวนการ เอ เอ อาร์ วิธีการดำเนินงาน ขั้นที่หนึ่ง Pre-Plan ร่วมระดมความคิด วางแผนเกี่ยวกับแนวทางการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ตามแนวทางสเต็มศึกษา รวมทั้งมอบหมายการปฏิบัติหน้าที่ สรุปผลการประชุม และออกคำสั่งมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ ขั้นที่สอง D ดู ร่วมทบทวน และชี้แจงถึงขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมาย เช่น การพัฒนาบุคลากร ในการนำเทคโนโลยีมาสร้างนวัตกรรมต่างๆ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนหลังจากนั้น ร่วมกันสรุปผลการดำเนินการ แต่ละกิจกรรม ผ่านการประชุมกลุ่มสาระและกระบวนการ พี แอล ซี แอล เอส ขั้นที่สาม C Check ร่วมกันเสนอข้อดีข้อเสีย และปัญหาที่เกิดในกิจกรรมนั้น เพื่อประเมินและสรุปผลการดำเนินงานแต่ละขั้นตอน ขั้นที่สี่ A Act ประชุมร่วมกันเพื่อทบทวนถึงข้อดีข้อเสีย ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น จากขั้นตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน เสนอแนะแนวทางพัฒนาให้ดีขึ้น เพื่อนำผลไปพัฒนาต่อยอดให้ดียิ่งขึ้น หรือแก้ไขในการดำเนินการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการนิเทศกำกับติดตาม การดำเนินงานแต่ละขั้นตอนตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ plus บี ซี ดับเบิลยู ผ่านตารางการนิเทศภายใน ร่วมกันศึกษาชั้นเรียน พี แอล ซี แอล เอส การรายงานผลการดำเนินงานผ่านกลุ่มไลน์ พี แอล ซี บี ซี ดับเบิลยู และแอปพลิเคชัน Padlet บัวเชษ พี แอล ซี Model System รวมทั้งกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศของแต่ละทีม เมื่อสิ้นภาคเรียน ผลลัพธ์ผลกระทบ และคุณภาพของแนวปฏิบัติที่ดี ผลลัพธ์ที่เกิดต่อผู้เรียน คือ นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ความคิดสร้างสรรค์ และมีชิ้นงานที่เป็นนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาในโรงเรียนได้ เช่น ถังดักไขมัน เซ็นเซอร์รดน้ำต้นไม้ สมาร์ทโฮม และอื่นๆอีกมากมาย ผลลัพธ์ที่เกิดต่อครู คือ ครูผู้สอนมีการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี แอล เอส การวางแผน การออกแบบ การสังเกตชั้นเรียน การสะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียน สู่ทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ผลลัพธ์ที่เกิดต่อโรงเรียน โรงเรียนได้รูปแบบการพัฒนาทักษะการสร้างสรรค์และนวัตกรรม ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ plus บี ซี ดับเบิลยู ที่เป็นรูปธรรม ปฏิบัติได้จริง และขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งระบบเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมทั้งสามารถรักษามาตรฐานการดำเนินงานของโรงเรียนจนเป็นที่ยอมรับ และได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครอง ส่งผลให้จำนวนนักเรียนเพิ่มขึ้นในทุกปีการศึกษา ข้อเสนอแนะในการนำแนวปฏิบัติที่ดีไปประยุกต์ใช้ หนึ่ง การประชุมวางแผนตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ plus บี ซี ดับเบิลยู ควรให้ชุมชนผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแสดงความคิด และการวางกรอบการพัฒนาร่วมกัน สอง การนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ควรมีผู้เชี่ยวชาญจากต้นสังกัดภายนอก และโรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โรงเรียนควรจัดตารางการดำเนินการ ตามกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ควรมีการบูรณาการการทำชิ้นงาน โครงงาน หรือนวัตกรรมจากบ้านเรือน หรือชุมชนของนักเรียน